สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชม ถูกหวยกันบ้างไหมครับ 57 นะท่านผู้ชมเนาะที่ทางช่องของเราให้ถูกหลายคลิปมากๆเลยนะท่านผู้ชม ก็ดีใจนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคนที่ถูกหวยวันนี้นะท่านผู้ชม ทางแอดมินเองก็ดีใจมากๆเลยนะท่านผู้ชม ที่ทางช่องของเราเนาะให้ตัวเลขถูกนะท่านผู้ชม มาจะเป็นคลิปที่ขอหวยที่ กระท่อมละสังขารนะท่านผู้ชมเนาะ รวมทั้ง ขอหวยที่ต้นพอกนะท่านผู้ชม รวมทั้งคลิปที่ขอหวย จอมปลวกในป่านะท่านผู้ชมก็ถูกกัน ให้ถูกกันหลายคลิปมากนะท่านผู้ชมก็ย้อนเข้าไปดูได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ทางแอดมินก็ดีใจมากๆนะท่านผู้ชม ก็สำหรับในงวดนี้เนาะที่ทางแอดมินก็ ทางช่องคนหน้าตาดี แล้วก็ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมที่ให้ถูกกัน หลายๆคลิปนะท่านผู้ชมเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะท่านผู้ชม แอดมินก็ดีใจนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมเนาะที่ติดตามทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมกินข้าวเย็นกันหรือยังครับท่านผู้ชม ก็ส่วนแอดมินก็กินข้าวเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยนะท่านผู้ชม พออาบน้ำเสร็จก็ ใส่เสื้อผ้าก็มานั่งพูดคุยกับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างถูกกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาให้แอดมินทราบด้วยนะท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชม วันนี้ถูกหวยกันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้นะท่านผู้ชม รวมทั้ง พูดคุยกันทางไลน์นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้ที่เบอร์ 0994498398 นะท่านผู้ชม มีอะไรก็คุยกันได้นะครับท่านผู้ชมเนาะแอดไลน์มาคุยกันนะท่านผู้ชม หรือจะบอกเลขเด็ดแอดมินหรือว่าจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรก็ เข้ามาได้นะท่านผู้ชมเนาะก็ add ไลน์มาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 0994498398 นะครับ ก็ add ไลน์มาได้นะท่านผู้ชม จากช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เราขอขอบคุณทุกท่านนะท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินนะท่านผู้ชม ทางช่องคนหน้าตาดีรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะท่านผู้ชม ก็อย่าปล่อยให้แอดมินเหงาอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมนะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเลิกงานกันหรือยังครับ ตอนนี้เนาะหรือว่ากินข้าวเย็นกันหรือยังตอนนี้ ส่วนแอดมินก็กินข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วก็ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะท่านผู้ชมทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะท่านผู้ชม มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ ว่าท่านผู้ชมวันนี้โชคดีไหมได้รับทรัพย์กันหรือเปล่านะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามให้ทางช่อง คนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมนะรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ก็ฝากติดตามทั้งสองช่องไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ทางแอดมินก็ดีใจนะท่านผู้ชมที่วันนี้เนาะทางช่องของเรา ให้ตัวเลข 57 นะครับท่านผู้ชมถูกตั้งหลายคลิปนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมย้อนหลังเข้าไปดูได้นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะท่านผู้ชมเนาะที่มีให้กับแอดมิน ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเลยนะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันล่างคลิปหรือ add ID ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะท่านผู้ชม 0994498398 นะท่านผู้ชมก็อย่าลืม add ไลน์มาคุยกันนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่ามาแลกเปลี่ยน ข้อมูลก็ได้นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม งวดหน้าเราก็จะไปตามติดตามต่อให้อีกนะท่านผู้ชมสำหรับกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเนาะ รวมทั้งต้นพอกนะท่านผู้ชม และรวมทั้งขอหวย ที่จอมปลวกในป่านะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะท่านผู้ชม ที่เข้ามาดูแอดมินไลฟ์สดนะท่านผู้ชมเนาะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ฝากติดตามช่องคนหน้าตาดี รวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง รวมทั้งช่องนายแบบแซบไปด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินคงบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ